เลย
ปันเดียปันเด
อ๋อ เล่นของเล่นเหรอคะ
ปันเดอันตะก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 ิกิกะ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 
อ๋อโอ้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  <laughs> อ่ะ ไป เดินต่อ เดินต่อ อันนี้ต้นอะไรคะ
ต้นตะกาม
<laughs>
ต้นอะไรนะ
ต้นสลาม
ไม่ใช่ต้นฉลามอะ
ต้นเสา
นี่ต้นอะไร
<laughs>
โต้
ต้นตรงจิงโก
โต้
ดู
นี่ต้นอะไร
ต้นจิงโก
<laughs> นี่ดอกมันสีอะไรเอ่ย
สีชมพู
อ๋อ สีชมพูเหรอลูก
สีม่วง
นะสีบัว
สีม่วงค่ะ
อันนี้สีอะไร
สีบัว
นู่นฝั่งอยู่กับป๊าป๊าสีอะไร
สีกล้วย กล้วย
<laughs> อ๋อ
กล้วย
สีเหลือง
Yellow yellow
เยลโล
นี่เหมือนที่บ้านเราเลย
บังโตจะบง
อันนี้พันธุ์ใหญ่นะ
กุมบังโต
ตอนเรากับฟันใหญ่แต่มันก็ไม่
อันตุมบังโต
อืม อ๋อ
บังโต
อ๋อ อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ดก ดก
บังโต
โอ้โห
เยอะ พัน
โต
เดิน
เยอะ
โตโต
ชมตรงค่ะ
คนนี้สีชมพูพิงค์
อากิบงโบได้
อันไหนอันไหนคะ อันนี้สีม่วงค่ะ
อี
นี่ฝั่งนี้สีม่วง
ว้าว
โอ้ สีม่วงนะคะ
อ๋อเรียบร้อย
ไปกันเลย
เฮ้ย
ซุ้มไหน ซุ้มไหน
มีตก
โอ้โห ทำผีหลอกด้วยเหรอ
กระดังงาเนี่ยต้นกระดังงา
โอ้โห
ครับ
เดี๋ยว
มวยกินนะพักใน
โอ้โห
ไม่วิ่งครับ
ตอนเสียบอกว่า
อันนี้ต้นสับปะรดนะเนี่ย
เฮ้ยแม่มดแดงไงตอนโดนแล้ว
นี่ต้นสับปะรด
เดินเดินเดิน
นี่ต้นอะไรลูก ต้นอะไรเดี๋ยววิ่งลื่นลื่น
เดิน
ได้พาน้องมามีมดก็
แดงมดแดง
ได เอาเร็ว
มาเร็วๆ มาเร็วๆ
มาทางนี้ลูก
อืม
แกมป๊าป๊าดูแกมหน่อย
ใช
มดแด่งต่อยมาเร็วเร็ว
มันจะต่อยนะ พิษมันแรงนะ ไหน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 
ต้นอะไรนี่ถึงอะไรเนี่ย
โอ้โห
ต้นเก้า
อะไรเหรอคะ ไม่เข้าไปนะมดมด โอ้โห ข้ามไปข้ามมา <laughs> ไหนไหนไหนอันนั้นสีอะไรเอ่ยหนูกับป๊าป๊าสีอะไรคะ
สีอะไร
สีอะไร
ปุ๊กกะจีได
นู่นกับป๊าป๊าสวยจังเลย
สีอะไร
สีอะไรคะ
สีชมพู
อ๋อ
เขียว
สีชมพูเก่งมาก
สีชมพู
เก่งมากเลย
ปิง
ตัวนี้บอก
พิงค์สีชมพู
ปิง
สีม่วง
ครับ
ปีปีสีชมพู
เอ้ย
ครับ
งาจีได
อือฮะ
นี่สีอะไร
จีได
ครับ
สีเหล็กสีสนิม
สีกุญแจ
อันนี้สีเขียวใบสีเขียว
สีน้ำตาล
เดี๋ยวจะไปสีเขียว
ครับดอกสีชมพู
ดูดู ชอบแหละ ได้วิ่งเล่นเนี่ย ทำท่าอะไรเนี่ยทำท่าอะไร
ถ้าวิ่ง
ดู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  เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ลื่นนะลื่นนะตรงนั้นมีดินลื่น
<laughs> เปียกหมดแล้วผม
ต้นไม้เยอะครับเขียวร่มรื่น
เฮ้ย ได้กิ่งไม้มาด้วย
ตัวป้า
ตกปลา
อ๋อ ตกปลา โอ้โห รู้หมดทุกอย่างเลยนะ
ตัวป้าจี
อื
ครับ
ม ตกปลา อ๋อ เขาตกปลายังไงคะ
เดินมา ครับ
อ๋อ อย่างนั้นเลยเหรอ
เดินมาเดินมา
อ๋อ ไหนไหนไหน โอ้โห
เดินมาเดินมา